สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ห้วยประกุดครับผม เขากำลังแห่เทียเข้าภาษาครับผม หมู่บ้านกะเหรี่ยงครับหมู่บ้านแห่งช้างครับผม
เป็นวิถีและวัฒนธรรมครับ คนสามารถอยู่กับช้างได้
นี่ครับผม
เขากำลังแห่ไปที่เจดีย์
แห่เทียนเข้าภาษา
ที่สร้างขึ้นใหม่
ช้างในหมู่บ้านครับผมมากันหลายตัวแล้วครับปกติช้างก็เยอะ ในหมู่บ้านนี้ปกติในบริเวณนี้มีช้างประมาณ
80 กว่า
100 กว่าครับผมไม่ใช่80 100 กว่า เกือบจะ200ครับผมในตำบลแม่สืบครับผม ส่วนมากจะเป็นคน กะเหรี่ยงครับที่อยู่บริเวณนี้ ออกไปได้เกียร์เลยเนี่ย เขาอิ่มแล้วครับผม มาแล้วครับ เจ้าได้จ้า